VOA News.
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟัง VOA ภาคภาษาไทยเสนอรายงานข่าวสดสายตรงจากกรุงวอชิงตัน ประจำวันพุธที่ 24 สิงหาคม 2565 ตามเวลาประเทศไทยนะคะ ซึ่งวันนี้มีดิฉันนิธิกาญจน์ กำลังวรรณร่วมด้วยคุณรัตพลอ่อนสนิทร่วมดำเนินรายการวันนี้สำหรับหัวข้อข่าวที่น่าสนใจมีดังนี้ค่ะเซเลนสกี้ขู่โต้กลับรุนแรงหากรัสเซียโจมตีในวันประกาศอิสรภาพ สหรัฐอัดเงินช่วยเหลือทางการทหารยูเครนก้อนใหญ่อีก 3,000 ล้านดอลลาร์ผู้นำไต้หวันเตือนจีนต้องชดใช้อย่างหนักหากรุกรานไต้หวัน ทรัมป์หวังศาลออกคำสั่งห้าม FBI ตรวจสอบเอกสารยึดจากบ้านที่ฟลอริดา และไบเดนเตรียมเคาะแผนยกเลิกหนี้การศึกษาในสัปดาห์นี้ ช่วงข่าวธุรกิจอดีตผู้บริหาร Twitter เผยผู้ใช้เสี่ยงถูกเจาะล้วงข้อมูลส่วนตัว และ Apple ผุดแผนผลิต iPhone 14 ในอินเดียเพื่อลดการพึ่งพาจีนส่วนเสริมข่าววันนี้สหรัฐผลักดันแผนไม่มีปริญญาก็หางานสายเทคโนโลยีได้ ก่อนส่งท้ายกันที่นครซานฟรานซิสโกจ้างเหยี่ยวควบคุมสถานีรถไฟ จะเป็นอย่างไรรอติดตามได้ในข่าวสดสายตรงจาก VOA สดจากกรุงวอชิงตันค่ะ ข่าวแรกวันนี้คุณรัตพลเริ่มที่วาระครบรอบ 6 เดือนที่รัสเซียบุกยูเครนสถานการณ์ล่าสุดที่ยูเครนเป็นยังไงบ้างคะ
ครับประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ของยูเครนนะครับก็ประกาศ ว่าจะตอบโต้รุนแรงถ้ารัสเซียนั้นโจมตีในวันประกาศอิสรภาพของยูเครนซึ่งจะตรงกับวันครบรอบ 6 เดือนที่รัสเซียรุกรานยูเครนนะครับ เซเลนสกี้ยืนยันด้วยนะครับว่ายูเครนจะยึดแคว้นไครเมียกลับคืนมาจากรัสเซียให้ได้ คำประกาศของผู้นำยูเครนมีขึ้นในขณะที่กำลังเกิดความกังวลในหมู่ประชาชนยูเครนและเจ้าหน้าที่ตะวันตกว่ารัสเซียนั้นอาจจะกำลังวางแผนย้อนกลับมาโจมตีกรุงเคียฟอีกครั้งหนึ่งนะครับ สถานเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำยูเครนออกแถลงการเตือนพลเมืองอเมริกันนะครับให้เดินทางออกจากยูเครนในวันอังคารโดยชี้ว่ารัสเซียอาจจะโจมตีเป้าหมายโครงสร้างพื้นฐานสาธารณูปโภคทั้งของรัฐและพลเรือนในยูเครนในช่วงไม่กี่วันจากนี้นะครับ ในโอกาสครบรอบ 6 เดือนที่รัสเซียรุกรานยูเครนนั้นบรรดาผู้นำประเทศและองค์กรต่างๆหลายสิบคนเข้าร่วมการประชุมที่เรียกว่าไครเมียแพลตฟอร์มเพื่อหารือและสรุปสถานการณ์ต่างๆในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมานะครับประธานาธิบดีเซเลนสกี้กล่าวในพิธีเปิดว่าเพื่อเอาชนะความเลวร้ายนี้เราจำเป็นต้องได้รับชัยชนะเหนือความก้าวร้าวของรัสเซียเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องปลดปล่อยแคว้นไครเมียและกอบกู้ระเบียบโลกกลับคืนมาใหม่ คุณนิติการมีคำแถลงก่อนหน้านี้ของเซเลนสกี้ด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะ ทางประธานาธิบดีเซเลนสกี้ก็ออกโรงเตือนว่ารัสเซียนั้นอาจพยายามที่จะโจมตีในช่วงก่อนถึงวันประกาศอิสรภาพของยูเครน ซึ่งจะมีขึ้นในวันพุธที่ 24 สิงหาคมนี้ แล้วก็ระบุด้วยว่าการโจมตีด้วยขีปนาวุธของรัสเซียในบริเวณรอบกรุงเคียฟนั้นอาจจะเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ โดยเพิ่มเติมว่าจะมีการตอบโต้อย่างรุนแรง การโต้กลับจะเพิ่มขึ้นและเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆนะคะความกังวลว่ารัสเซียจะเพิ่มการโจมตีเนี่ยมีขึ้นหลังจากที่มีการเสียชีวิตของดาเรีย ดูกิน่านะคะบุตรสาวของนักปรัชญาแนวคิดชาตินิยมสุดโต่งอเล็กซานเดอร์ดูกิน ซึ่งเป็นคนใกล้ชิดกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียนะคะ ซึ่งทางสำนักงานด้านความมั่นคงของรัฐบาลกลางรัสเซียก็ระบุในวันจันทร์ว่าการสังหารดูกิน่าด้วยระเบิดติดรถยนต์เมื่อค่ำวันเสาร์นั้น มีการเตรียมการและดำเนินการโดยหน่วยปฏิบัติการพิเศษของยูเครนนะคะขณะเดียวกันก็สถานการณ์สู้รบในหลายพื้นที่ของยูเครนก็ยังดำเนินไปอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยมีรายงานว่ากองทัพรัสเซียนั้นโจมตีทางอากาศและใช้ปืนใหญ่ยิงใส่ซาปอริเชีย ไม่ไกลจากโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ขนาดใหญ่ที่สุดของยุโรปนะคะ ท่ามกลางเสียงเรียกร้องให้พื้นที่ดังกล่าวนั้นเป็นเขตปลอดทหาร เพื่อความปลอดภัยของเตาปฏิกรณ์ปรมาณูนะคะ โดยทั้งสองฝ่ายก็กล่าวหากันและกันว่าเป็นฝ่ายโจมตีนะคะ อีกด้านหนึ่งในวันอังคารนะคะ สหรัฐก็ประกาศแผนช่วยเหลือด้านความมั่นคงกับยูเครนเพิ่มเติมอีก 3,000 ล้านดอลลาร์ในวันพุธนี้นะคะ ตามการเปิดเผยของทางการสหรัฐ ซึ่งถือว่าเป็นเงินช่วยเหลือด้านการทหารก้อนใหญ่นะคะ ที่ให้กับรัฐบาลเคียฟแบบก้อนเดียวในการรับมือกับการรุกรานของรัสเซีย ซึ่งตอนนี้ก็เข้าสู่เดือนที่ 6 แล้ว ตามรายงานของรอยเตอร์นะคะ และในวันเดียวกันนี้ค่ะคุณรัตพลเยอรมนีก็มีแผนที่จะจัดส่งอาวุธเพิ่มเติมให้กับยูเครนมูลค่า 500 ล้านดอลลาร์ภายในกรอบปี 2023 นี้ด้วยเช่นกันนะคะ ซึ่งถ้านับไปแล้วที่ผ่านมารัฐบาลวอชิงตันก็จัดสรรความช่วยเหลือด้านการทหารมูลค่า 10,000 กับอีก 600 ล้านดอลลาร์ให้กับรัฐบาลยูเครนนะคะ ในการรับมือกับการรุกรานของรัสเซียตั้งแต่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ คุณรัตพลคะ
ครับ
เอาละค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งไต้หวันเนาะ
ขยับไปที่ ใช่ต้องติดตามกัน
ครับ ครับเป็นเรื่องของความขัดแย้งที่ไต้หวันที่มีอยู่มาหลายสัปดาห์แล้วนะครับ
ค่ะ
ล่าสุดคุณอธิการประธานาธิบดีไช่อิงเหวินของไต้หวันนะกล่าวปราศัยในวันอังคารโอกาสครบรอบ 64 ปีการเผชิญหน้ากันระหว่างกองทัพไต้หวันแล้วก็กองทัพจีนแผ่นดินใหญ่ซึ่งไต้หวันนั้นสามารถขับไล่ทหารจีนออกไปได้ในครั้งนั้นนะครับ ความตึงเครียดระหว่างไต้หวันกับจีนรุนแรงขึ้นในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะครับหลังจากประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐสสแนนซี่เพโลซีเดินทางเยือนไต้หวันเมื่อเดือนที่แล้วโดยจีนได้เริ่มการซ้อมรบครั้งใหญ่รอบเกาะไต้หวันเพื่อแสดงความไม่พอใจในสิ่งที่จีนมองว่าเป็นการแทรกแซงของอเมริกาต่อกิจการจีนนะครับประธานาธิบดีไช่อิงเหวินนั้นกล่าวต่อบรรดาผู้นำกองทัพไต้หวัน ว่าช่วยกันเชิดชูจิตวิญญาณในการปกป้องไต้หวันจากการโจมตีของกองทัพจีนบริเวณเกาะจินเหมินและเกาะหมาจูในไต้หวันซึ่งกินเวลามานาน ตอนนั้นนะครับก็คือกว่า 1 เดือนเริ่มตั้งแต่ปลายเดือนสิงหาคมปีค.ศ. 1958 นะครับ ผู้นำไต้หวันกล่าวด้วยนะครับคุณธิการว่าในการต่อสู้เมื่อวันที่ 23 สิงหาคมเมื่อ 64 ปีที่แล้วทหารและพลเรือนไต้หวันได้ร่วมมือร่วมใจกันปกป้องไต้หวันทำให้เรามีประชาธิปไตยจนถึงทุกวันนี้ครับ
ซึ่งถ้านับย้อนไป 64 ปีก่อนนะคุณรัตพลไต้หวันก็ต่อสู้โดยได้รับความช่วยเหลือด้านอาวุธจากทางสหรัฐนะคะซึ่งรวมถึงระบบขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานในการต่อสู้กับกองทัพจีนด้วยโดยก่อนหน้านี้ในวันอังคารนะคะประธานาธิบดีของไต้หวันได้พบหารือกับอดีตเจ้าหน้าที่สหรัฐหลายคนซึ่งรวมถึงแมตต์ พอตติงเกอร์อดีตรองที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐในสมัยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะและเจมส์โอเอลิสอดีตนายพลกองทัพเรือสหรัฐซึ่งยืนยันถึงภารกิจของสหรัฐในการช่วยปกป้องไต้หวันจากการรุกรานภายใต้กฎหมาย Taiwan Relations Act ของรัฐบาลอเมริกันนะคะซึ่งประธานาธิบดีไช่อิงเหวินก็กล่าวว่าในขณะที่ไต้หวันยืนประจันในแนวหน้าเพื่อต่อสู้กับการขยายลัทธิอำนาจนิยมไต้หวันก็ได้เพิ่มศักยภาพในการป้องกันประเทศไปพร้อมกันและจะทำงานร่วมกับสหรัฐในส่วนนี้และบอกด้วยว่าประเทศพันธมิตรทางประชาธิปไตยควรร่วมมือกันเพื่อที่จะปกป้องการแทรกแซงของรัฐเผด็จการด้วยนะคะคุณรัตพลเอาล่ะปิดท้ายที่ข่าวใหญ่ซึ่งเกิดขึ้นในมาเลเซียด้วยใช่ไหมคะ
ครับเป็นคดีใหญ่ที่เราได้ยินมาในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
ตอนนี้นะครับศาลฎีกามาเลเซียก็ได้ยืนยันคำตัดสินลงโทษอดีตนายกรัฐมนตรีมาเลเซียนาจิบ ซารัก ราซักเป็นเวลา 12 ปีนะครับจากข้อหาคอร์รัปชันโดยได้มีคำตัดสินเมื่อวันอังคารว่าคำอุทธรณ์ของอดีตผู้นำมาเลเซียผู้นี้นั้นไม่มีความเหมาะสมใดๆรับรองนะครับและให้นายนาจิบเริ่มการชดใช้โทษจำคุกโดยทันทีนะครับ อดีตผู้นำมาเลเซียผู้นี้ถูกตัดสินเมื่อปีค.ศ. 2020 นะครับว่ามีความผิดจริงจากข้อหาคอร์รัปชันจากการรับสินบนมูลค่า 10 ล้านดอลลาร์จากบริษัท SRC International ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกองทุนเพื่อการลงทุนของรัฐบาลมาเลเซียภายใต้ชื่อที่ว่า 1MDB ที่ตนก่อตั้งขึ้นเมื่อปีค.ศ. 2009 ไม่นานหลังจากเข้ารับตำแหน่งนะครับ คำตัดสินในวันอังคารถือเป็นที่สิ้นสุดนะครับซึ่งนายนาจิบใส่ชุดสูทสีเทาถูกนำตัวไปคุมขังทันทีหลังจากที่ศาลอ่านคำตัดสินเสร็จสิ้น สื่อต่างประเทศรายงานนะครับว่านาจิบนั้นสามารถที่จะทำเรื่องในการให้ศาลทบทวนคำตัดสินนี้ใหม่แต่โอกาสประสบความสำเร็จนั้นมีน้อยอย่างยิ่งนอกจากนี้เขายังสามารถทำเรื่องขออภัยโทษซึ่งอาจทำให้เขาไม่ต้องรับโทษยาวนานถึง 12 ปีก็ได้ครับคุณอิทธิการ
ค่ะที่น่าสนใจนะคะก็คือ1วันก่อนจะมีคำตัดสินออกมาอดีตผู้นำมาเลเซียมีการโพสต์ข้อความทาง Facebook นะคะว่า ตนรู้สึกอย่างท่วมท้นจากการถูกทดสอบและดำเนินคดี รู้สึกว่าถูกหักหลังและโดดเดี่ยวนะคะ โดยเขาได้ยื่นอุทธรณ์คำพิพากษาของศาลสูงกรุงกัวลาลัมเปอร์เมื่อ 2 ปีที่แล้ว ที่พิพากษาให้เขาต้องจำคุก 12 ปี แล้วก็ถูกปรับเงิน 50 ล้านดอลลาร์นะคะ โดยข้อหากระทำผิดหน้าที่ของผู้ที่ได้รับมอบหมายให้ดูแลผลประโยชน์แทนผู้รับประโยชน์ ใช้อำนาจโดยมิชอบและฟอกเงินนะคะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของข้อหาที่เขาเผชิญทางนี้ทางการสหรัฐและมาเลเซียก็เชื่อว่าเงินราว 4,500 ล้านดอลลาร์ถูกขโมยไปจากกองทุน 1MDB เงินกว่าพันล้านดอลลาร์นั้นถูกโอนไปยังบัญชีส่วนตัวของอดีตผู้นำมาเลเซียด้วย และเขาก็เผชิญข้อหาทางอาญาทั้งสิ้น 42 ข้อหานะคะ และถูกนำตัวขึ้นพิจารณาคดีถึง 5 ครั้ง ทีมสอบสวนของสหรัฐเนี่ยบอกว่าเงินที่หายไปจากกองทุนดังกล่าวถูกนำไปใช้ซื้อกิจการโรงแรม ซื้อสินค้าหรูหราอย่างเครื่องประดับอัญมณีงานศิลป์ราคาแพงแล้วก็นำไปลงทุนในการสร้างภาพยนตร์เรื่อง The Wolf of Wall Street ด้วย
อืม
ขณะที่เงินราว 1,000 ล้านดอลลาร์ก็เข้าไปอยู่ในบัญชีส่วนตัวของอดีตผู้นำมาเลเซียรายนี้ด้วยนะคะ ขณะที่ภรรยาของเขาค่ะ รอสมามันซู ก็ถูกฟ้องข้อหาทุจริตประพฤติมิชอบ หลังเจ้าหน้าที่บุกค้นบ้านและพบทรัพย์สินต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเงินสด อัญมณี กระเป๋าหรูหราราคาแพงและของมีค่าอื่นๆนะคะ ก็เป็นมูลค่ากว่า 270 ล้านดอลลาร์ทีเดียวค่ะ คุณรัฐพลคะ
ครับ
คุณกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก VOA ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันนะคะ เดี๋ยวช่วงต่อไปมารับฟังข่าวธุรกิจกันค่ะ ก่อนจะถึงข่าวธุรกิจวันนี้นะคุณรัฐพล ตลาดหุ้นสหรัฐแดงทั้งกระดานอีกแล้วนะคะ
อืม
ดาวโจนส์ปิดลบ 154 จุดที่ 32,910 จุด NASDAQ ปิดลบ 0.27 จุดนะคะที่ 12,381 จุด S&P ปิดลบ 9 จุดที่ 4,129 จุด ราคาทองคำปิดบวก 0.7% ค่ะที่ 1,760 ดอลลาร์กับอีก 70 เซนต์ต่อออนซ์ค่ะ มาที่ข่าวธุรกิจการเริ่มด้วยวาระ 6 เดือนสงครามยูเครน แต่ว่าชาวรัสเซียเองก็ได้รับผลกระทบหนักเช่นกันใช่ไหมคะ
คือตอนแรกคุณนิติการคนนะคาดว่ารัสเซียเนี่ยจะจุกหนักด้านเศรษฐกิจ
ค่ะ
เมื่อบุกยูเครนแล้วก็เจอมาตรการลงโทษนานาชนิดนะฮะจากโลกตะวันตกปรากฏว่าถ้าดูตัวเลขต่างๆเนี่ยเขาบอกว่าภาพรวมไม่ได้แย่อย่างที่คนคาดคิดไว้ถ้าคุณเคยคาดการณ์ว่ารัสเซียเนี่ยจะเจอหายนะทางเศรษฐกิจนะแต่ขณะเดียวกันก็มีคนจำนวนไม่น้อยนะที่ได้รับความทุกข์ยากแล้วก็ถูกกดดันจากภาวะเงินเฟ้อนะมาคลี่ดูตัวเลขเศรษฐกิจละกันช่วงที่เกิดการบุกยูเครนใหม่ๆแล้วก็รัสเซียเนี่ยเจอหลายขนาดเลยมาตรการลงโทษเคยมีคนประเมินนะว่า
ค่ะ
GDP ของรัสเซียปีนี้เนี่ยจะหดตัวลง 12% เขาบอกว่า 12% ถ้าเกิดขึ้นจริงเนี่ยจะร้ายแรงกว่าตอนที่สหภาพโซเวียตล่มสลายเสียอีกนะครับ
อืม
แต่ปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยทางกระทรวงเศรษฐกิจของรัสเซียคาดว่าปีนี้น่าจะหดตัว 4.2% นะ เขาบอกว่าเหตุผลนะที่รัสเซียเนี่ยสามารถที่จะบรรเทาเศรษฐกิจแล้วก็พอประคับประคองไปได้เนี่ยเพราะว่า ตลาดโลกราคาน้ำมันสูงขึ้นนะแล้วรัสเซียก็นำรายได้จากการขายพลังงานเนี่ยมาเกื้อหนุนนโยบายสวัสดิการต่างๆนะอย่างเช่นนะประธานาธิบดีปูตินก็บอกว่าให้สั่งให้ขึ้นเงินบำนาญแล้วก็ขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ 10% นอกจากนั้นแล้วยังมีบริษัทขนาดใหญ่ของรัสเซียเช่น
ค่ะ
Sberbank แล้วก็บริษัท Gazprom สองบริษัทนี้ก็ขึ้นเงินเดือนให้กับพนักงานเพื่อที่จะ ประคับประคองไปนะท่ามกลางอัตราเงินเฟ้อที่สูงนะ ก็มีชาวรัสเซียที่ทางรอยเตอร์ไปสัมภาษณ์นะเขาก็บอกว่า เป็นการใช้ชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยก็ยังคงใช้ชีวิตตามปกติออกไปทานข้าวไปเที่ยวนอกบ้านใช้เงินเหมือนในอดีตชีวิตค่อนข้างผ่อนคลายแต่ว่าที่น่าสนใจก็คือว่าถ้าเป็นภาพรวมนะระดับมหภาคเนี่ยเขาบอกว่าความเดือดร้อนของประชาชนตอนนี้เนี่ยยังไม่ถึงขั้นที่คนจะออกมาขับไล่แล้วก็รุนแรงพอที่จะทำให้เกิดความปั่นป่วนทางสังคมนะเหตุผลสนับสนุนก็คือรายได้ที่เพิ่มขึ้นคุณธิการ
อืม ค่ะ
ในช่วง7เดือนแรกของรัสเซียปีนี้เนี่ยตัวเลขอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็คือดุลบัญชีเงินเดินสะพัดนะเขาบอกว่าเกินดุล
ค่ะ
166,600 ล้านดอลลาร์คิดเป็นกว่า3เท่าของมูลค่าเดียวกันเมื่อ7เดือนแรกของปีก่อน
อืม
รายได้ที่เพิ่มขึ้นก็มาพร้อมกับรายจ่ายที่ลดลงเพราะว่าเมื่อเจอมาตรการลงโทษจากประเทศต่างๆในรัสเซียก็ import ของลดลงนั่นเองนะครับ
ค่ะ
อีกด้านหนึ่งนะฮะเหรียญมี2ด้านเสมอคือคนที่ทุกข์ยากเขารู้สึกยังไงบ้างนะครับตอนนี้เนี่ยอัตราเงินเฟ้อของรัสเซียอยู่ในระดับที่สูงนะฮะโดยหน่วยงานเก็บตัวเลขทางสถิติที่ชื่อว่า Rosstat เนี่ยบอกว่าราคาสินค้าเช่นยานะฮะราคาสูงขึ้นแล้วก็หายากด้วยรวมทั้งอะไหล่รถยนต์ถ้าดูรายการที่น่าสนใจเช่นนะฮะ สินค้ารถยนต์ที่ไม่ได้ประกอบในรัสเซียในราคาสูงขึ้นถึง 39% นะและกระดาษชำระราคาสูงขึ้น 27% ส่วนราคาผ้าอนามัยในรัสเซียนั้นแพงขึ้น 41% นะครับ
โอ้โฮ
โดยหน่วยงานอีกหน่วยงานหนึ่งนะฮะที่ทำโพลของรัสเซียระบุว่าคนรัสเซีย64%นั้นไม่มีเงินเก็บสะสมเพื่อออมทรัพย์ณกลางเดือนกุมภาพันธ์นะส่วนการสัมภาษณ์ประชาชนของรอยเตอร์นะเขาก็สัมภาษณ์คนวัยเกษียณคนหนึ่งนะชื่อลาริซาอายุ 65 ปีบอกว่า ตอนนี้เนี่ยสินค้าบางรายการรู้สึกว่าแพงเกินฐานะตนเองซึ่งจากเดิมเนี่ยถือว่าเป็นสินค้าธรรมดาและเป็นสินค้าจำเป็นนะก็เป็นความยากเข็ญของประชาชนของรัสเซียจำนวนหนึ่งนะขณะที่ภาพรวมทางเศรษฐกิจเนี่ยจะบอกว่าเลี่ยงหายนะก็ว่าได้เหมือนกันนะครับถ้าดูตัวเลขต่างๆ
อืม ก็เป็นตัวเลขที่น่าสนใจว่าสะท้อนมุมมองของสังคมว่าประชาชนจริงๆเองก็มีความลำบากอยู่เหมือนกันแม้ว่าตัวเลขเศรษฐกิจโดยรวมอาจจะยังดูไม่ดูร้ายแรงอย่างที่คาดการณ์กันไว้มาอีกหนึ่งข่าวใหญ่ด้านวงการเทคโนโลยีกันบ้างเรื่องราวของ Twitter ที่อดีตผู้บริหารออกมาเปิดเผยข้อมูลสำคัญใช่ไหมคะ
อดีตผู้บริหารผู้นี้คุณนิติการเป็นผู้ที่ดูแลเรื่องความปลอดภัยของระบบคอมพิวเตอร์ของ Twitter นะฮะชื่อเปีเตอร์มัชซัตโกเข้ามาเปิดเผยว่าระบบของบริษัท
ค่ะ
Twitter เนี่ยมีช่องโหว่มากมายที่ผู้ใช้แพลตฟอร์ม 200 กว่าล้านคนในแต่ละวันทั่วโลกเนี่ยอาจจะเจอความเสี่ยงเรื่องการถูกเจาะล้วงข้อมูลส่วนตัวนะครับ
อืม
โดยอดีตผู้บริหารผู้นี้เนี่ยมีความน่าสนใจก็คือว่า ตอนแรกเนี่ยถูกจ้างโดยอดีต CEO นะแจ็ค ดอร์ซี่ต่อมาถูกไล่ออกโดย CEO คนปัจจุบันพารัก อากราวาลนะฮะโดยทางชายผู้นี้นะ ซัตโก้เนี่ยบอกว่า Twitter เนี่ยมี แบบแผนการทำงานที่ขาดประสิทธิภาพรุนแรงแล้วก็ไม่สามารถที่จะปกป้องอย่างดีเพียงพอสำหรับผู้ใช้จากพวกสแปมนะแล้วก็อันตรายจากแฮกเกอร์ต่างๆนำข้อมูลไปเปิดเผยกับสื่อใหญ่นะ CNN แล้วก็ Washington Post นะบอกว่าตนเองเนี่ยมีความจำเป็นด้านจริยธรรมที่ต้องมาเปิดเผยเรื่องนี้แล้วก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะนำข้อมูลความยาว 84 หน้านี้ออกมาเปิดเผยนะครับขณะเดียวกัน Twitter ก็ตอบโต้เช่นกันคุณธิการโดยบอกกับผู้สื่อข่าว VOA ว่านายซัตโก้เนี่ยถูกไล่ออกจากตำแหน่งบริหารที่ Twitter เมื่อเดือนมกราคมปีนี้เนื่องจากมีปัญหาเรื่องการทำหน้าที่เป็นหัวหน้าแล้วก็ผลงานไม่ดีเพียงพอนะครับบริษัทกล่าวโต้ด้วยว่าเรื่องความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้นั้นเป็นเรื่องสำคัญอันดับต้นๆของ Twitter เสมอมานะครับข้อมูลอีกส่วนหนึ่งที่นายแมทโก้ออกมาเปิดเผย บอกนะครับบอกว่า ประเทศอินเดียเนี่ยบังคับให้ Twitter จ้างคนจากรัฐบาลอินเดียรายหนึ่งให้มาทำงานที่บริษัทเพื่อที่ว่าจะได้เข้าถึงข้อมูลที่อ่อนไหวของผู้ใช้เพราะว่าระบบของ Twitter นั้นมีจุดบกพร่องนะครับทาง VOA ก็ได้ติดต่อไปยังสถานทูตอินเดียเพื่อขอความคิดเห็นแต่ไม่ได้รับการตอบกลับณขณะนี้ครับ
เอาล่ะเรื่องราวของภาคธุรกิจเรื่องราวสุดท้ายหลายคนอาจจะติดตาม iPhone 14 ก็ใกล้จะมาแล้วแต่ว่าเราก็ต้องไปลุ้นกันอีกใช่ไหมคุณรัตพลว่าเขาจะผลิตกันที่ไหน
ก็ถ้าลุ้นก็อาจจะเป็นลุ้นว่าได้เร็วขึ้นหรือเปล่านะเพราะว่า
อืม
Apple เนี่ยเขาเปิดเผยแผนการเริ่มต้นผลิต iPhone 14 ในอินเดียครับคุณนิติการ
ค่ะ
หลังจากที่เดินหน้าผลิต iPhone รุ่นใหม่นี้ในจีนไปได้2เดือนนะที่เดินแผนใหม่ก็อยากจะลดความล่าช้าในการผลิตนะจากเดิมที่ใช้เวลา 6-9 เดือนก่อนการเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ของบริษัทตามรายงานของรอยเตอร์นะครับโดย Apple นั้นได้ทำงานร่วมกับบริษัทผู้รับผลิตชิ้นส่วนให้กับ Apple ในอินเดียเพื่อเพิ่มการผลิตในแดนพระตะโดยคาดว่า iPhone 14 ที่จะผลิตขึ้นในอินเดียล็อตแรกนั้นจะเสร็จสิ้นณปลายเดือนตุลาคมหรือพฤศจิกายนนี้นะก็เป็นแผนที่ต้องการที่จะผ่อนคลายผลจากเรื่อง supply chain แล้วก็ปัญหาเรื่องการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนด้วยครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณรัตพลสำหรับอัปเดตข่าวธุรกิจนะคะ มาที่เรื่องราวของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งทางทนายความของอดีตผู้นำสหรัฐก็มีการยื่นคำร้องต่อศาลของรัฐบาลกลางสหรัฐนะคะให้มีคำสั่งห้ามสำนักงานสืบสวนกลางหรือ FBI ในการตรวจสอบเอกสารที่ยึดมาจากบ้านพักตากอากาศที่มาอาลาโกในรัฐฟลอริดาจนกว่าจะมีการแต่งตั้งเจ้าหน้าที่พิเศษขึ้นมาเพื่อทำหน้าที่แยกและคัดกรองเอกสารเหล่านั้นซะก่อนนะคะซึ่งในตอนนี้ FBI ก็กำลังสืบสวนว่าอดีตผู้นำสหรัฐทำผิดกฎหมายด้วยการเก็บเอกสารของรัฐบาลกลางสหรัฐเอาไว้กับตัวเองหลังจากพ้นจากตำแหน่งผู้นำสหรัฐไปแล้วหรือไม่โดยเมื่อวันจันทร์ก็มีสื่อนิวยอร์กไทมส์นะคะรายงานด้วยว่าเจ้าที่ FBI นั้นสามารถยึดเอกสารลับจากบ้านพักของทรัมป์มาได้มากกว่า 300 ชิ้น ซึ่งมีทั้งเอกสารของ FBI CIA และสำนักงานความมั่นคงแห่งชาติหรือ NSA ด้วยนะคะคุณรัตพลเอาล่ะไปที่เรื่องราวของ ผู้นำสหรัฐคนปัจจุบันคะแนนนิยมนี่กระเตื้องขึ้นนิดหน่อยใช่ไหมคะ
นิดหนึ่งครับกระเตื้องมาอยู่ที่ 41% นะของประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐเป็นการทำสำรวจของ Reuters แล้วก็ Ipsos นะครับโดยถือเป็นระดับสูงสุดนับตั้งแต่เดือนมิถุนายนนะครับ ไบเดนเนี่ยความนิยมเคยตกลงไปอยู่ที่ 36% เท่านั้นเองนะครับในช่วงเดือนพฤษภามิถุนาแล้วก็กรกฎาคมถ้าเทียบกับทรัมป์นะจุดต่ำสุดของอดีตประธานาธิบดีทรัมป์นั้นอยู่ที่
ค่ะ
33% ช่วงธันวาคมปี 2017 นะฮะพูดถึงผู้นำคุณธิการพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีครบ
ค่ะ
8 ปีนะเราก็มีรายงานลงเว็บไซต์นะ
อืม
เป็นการสำรวจคะแนนของสถาบันต่างๆที่จัดอันดับแล้วก็จัดดัชนีด้านต่างๆที่เกี่ยวข้องกับไทยแล้วก็ประเทศอื่นๆนะมีตั้งแต่เศรษฐกิจการเมืองสังคมเสรีภาพแล้วก็ความมั่นคงทางสาธารณสุขครับ
ค่ะ
ไปดูได้ที่เว็บไซต์ voathai.com นะครับ
ค่ะเอาละค่ะไปที่เรื่องราวการศึกษากันบ้างนะคุณรัตพลก็เป็นที่คาดการณ์กันว่าในวันพุธนี้ประธานาธิบดีโจไบเดนจะประกาศการตัดสินใจในการยกเลิกหนี้กู้ยืมเพื่อการศึกษาในอเมริกาซึ่งหลายคนก็บอกว่าก็เป็นของมันต้องมีนะสำหรับชาวอเมริกันในช่วงอายุ
ครับ
25-34 ปีอ้างอิงจากข้อมูลของระบบธนาคารกลางสหรัฐสาขานิวยอร์กที่บอกว่า 67% ของผู้กู้ยืมเพื่อการศึกษาเนี่ยมีอายุต่ำกว่า 40 ปีกันทั้งนั้นนะคะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องนี้หลายรัฐในอเมริกาค่ะก็พยายามที่จะริเริ่มโครงการส่งเสริมกำลังแรงงานด้านเทคโนโลยีแต่ว่ามาในรูปแบบที่ไม่ต้องพึ่งพาวุฒิการศึกษาเฉพาะทางซึ่งคุณคมสันศรีธนวิบูลย์ชัยมีรายละเอียดถ่ายทอดเสนอเพิ่มเติมค่ะ
ครับบางรัฐในประเทศสหรัฐกำลังจัดสรรงบประมาณเพื่อช่วยให้ผู้ที่จบการศึกษาระดับมัธยมปลายได้เรียนรู้ทักษะเพิ่มเติมแบบไม่ต้องจบชั้นปริญญาโดยหวังที่จะให้คนกลุ่มนี้สามารถเข้าทำงานในสายเทคโนโลยี ตัวอย่างเช่นรัฐคอนเนคติคัตได้มีการจัดสรรงบประมาณ 70 ล้านดอลลาร์เพื่อช่วยให้ประชาชนในวัยทำงานได้เข้าเรียนหลักสูตรฝึกอบรมระยะสั้นเพื่อให้พวกเขานั้นเข้าสู่การทำงานที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีซึ่งเป็นงานที่มีค่าตอบแทนที่น่าดึงดูด หลายรัฐมองว่าโปรแกรมลักษณะนี้นับเป็นทางออกที่ดีสำหรับปัญหาค่าใช้จ่ายเพื่อการเล่าเรียนในระดับชั้นปริญญาที่เพิ่มสูงขึ้น และธุรกิจต่างๆไม่สามารถหาพนักงานที่มีทักษะด้านเทคโนโลยีเพื่อรองรับความต้องการได้ โดยโครงการดังกล่าวมักจะรู้จักกันในชื่อของหลักสูตรประกาศนียบัตรการฝึกอบรม โมฮัมหมัดเซกที่ออกจากการเรียนมหาวิทยาลัยในชั้นปีที่ 2 เขาพบว่าหลักสูตรในระดับปริญญาแบบดั้งเดิมไม่น่าสนใจ อีกทั้งยังต้องใช้เวลานานเพื่อที่จะจบการศึกษา โดยที่ตัวของเขายังต้องการทำงานในสายเทคโนโลยี ดังนั้นเซกจึงตัดสินใจนะครับเข้าร่วมโปรแกรมฝึกอบรมคอมพิวเตอร์ระยะสั้นเป็นเวลา 1 ปี ที่จัดโดยองค์กรไม่แสวงหาผลกำไร ปัจจุบันนี้เซกที่มีอายุ 25 ปีทำงานเป็นผู้สอนการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ศูนย์ฝึกทักษะของบริษัทซิงโครนีที่ตั้งอยู่ในเมืองสแตมฟอร์ด รัฐคอนเนคติคัต เซกยังเผยอีกว่าเพื่อนร่วมรุ่นของเขาต่างได้งานที่ดีเช่นกัน โดยที่สถาบันดังกล่าวมีการสอนทั้งเรื่องการออกแบบเว็บไซต์ การจัดการ และวิชาที่สำคัญอื่นๆ ให้กับนักเรียนมัธยมศึกษาตอนปลาย และผู้ที่เพิ่งจบชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายสำหรับนักเรียนที่ไม่ได้วางแผนที่จะเข้าเรียนในมหาวิทยาลัย สถาบันแห่งนี้ยังเสนอความช่วยเหลือในการจัดหางาน นายเดมอนโด หัวหน้าสำนักงานกลยุทธ์แรงงานของรัฐคอนเนตทิคัตชี้ว่าสถาบันการศึกษาของบริษัทซิงโครนีและสถาบันอื่นๆที่มีลักษณะเดียวกัน ถือว่าช่วยเหลือด้านการเงินให้กับรัฐ เนื่องจากแรงงานในสายเทคโนโลยีมักที่จะมีรายได้สูง และจ่ายภาษีให้กับรัฐเพิ่มมากขึ้นเดมอนโดระบุนะครับว่าสิ่งนี้คือแรงจูงใจที่ทำให้รัฐนั้นมุ่งพัฒนาแรงงานไปสู่สายงานที่มีค่าตอบแทนสูง การวิจัยโดยศูนย์การศึกษาและแรงงานของมหาวิทยาลัย Georgetown University ชี้ว่าผู้ที่ได้รับปริญญาจากมหาวิทยาลัยมีรายได้เพิ่มขึ้นประมาณ 84% ในตลอดช่วงชีวิตการทำงาน อย่างไรก็ดีไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถเข้าเรียนได้ มีกำลังทรัพย์ที่เพียงพอ รวมถึงทำผลงานได้ดีในมหาวิทยาลัย ทางด้านเดวิดซูจากองค์กร Jobs for the Future ให้ความเห็นว่ารูปแบบการศึกษาของมหาวิทยาลัยที่ใช้กันมาเป็นเวลา 40 ปี ไม่ได้เหมาะกับทุกคน โดยเฉพาะนักเรียนผิวสี ฮิสแปนิก หรือที่มาจากครอบครัวที่มีรายได้น้อย ซูชี้ว่าเราต้องหาหนทางที่ดีกว่านี้สำหรับนักเรียนกลุ่มดังกล่าว ปัจจุบันนี้ธุรกิจจำนวนมากต้องการแรงงานที่ผ่านการฝึกอบรม บางบริษัทมีการสร้างสถาบันการศึกษาของตนเอง อย่างเช่นบริษัท IBM และบริษัท Google ได้เริ่มโครงการฝึกอบรมพนักงานที่ใช้ระยะเวลาน้อยกว่าการเรียนในมหาวิทยาลัย อย่างไรก็ตามสืบเนื่องจากความกังวลเรื่องเศรษฐกิจชะลอตัวทำให้บริษัทเทคโนโลยีหลายแห่งประกาศลดจำนวนพนักงาน อย่างเช่นบริษัท Robinhood Netflix และ Coinbase จากการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวส่งผลให้มีจำนวนผู้สมัครงานเพิ่มมากขึ้น ผู้เชี่ยวชาญให้ทัศนะว่าเมื่อบริษัทพิจารณาผู้สมัคร2รายที่มีทักษะใกล้เคียงกัน บุคคลที่มีวุฒิการศึกษาระดับมหาวิทยาลัย มีแนวโน้มที่จะถูกเลือกมากกว่า แอนโทนี คาเนวาเล่จากศูนย์การศึกษาและแรงงานของมหาวิทยาลัย Georgetown University กล่าวว่าเหตุผลที่หลายบริษัทอาจจะเลือกว่าจ้างผู้ที่จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัย เนื่องจากเชื่อว่าคนกลุ่มนี้จะมีทักษะการสื่อสารและการทำงานแบบทีมที่ดีกว่า อีกทั้งมองว่าการได้รับวุฒิจากมหาวิทยาลัยเป็นสิ่งที่ดี แต่ก็ไม่ปฏิเสธว่ามีอีกหลายเหตุผลที่แสดงว่าไม่จำเป็นต้องเข้าเรียนในมหาวิทยาลัย สิ่งที่ดีที่สุดในเรื่องนี้ก็คือ ผู้คนมีทางเลือก และเชื่อว่าทุกทางเลือกจะนำไปสู่การงานที่ดีได้ ผมคมสัน ศรีธนวิบุญชัย VOA รายงาน
ขอบคุณมากค่ะ คุณคมสันคะส่งท้ายวันนี้ไปดูพนักงานใหม่ที่คุมสถานีรถไฟในนครซานฟรานซิสโกจากรายงานของคุณธัญพรสุนทรวงศ์ค่ะ
ที่สถานีรถไฟใต้ดินในนครซานฟรานซิสโก รัฐแคลิฟอร์เนีย บรรดาผู้ใช้บริการรถไฟใต้ดินอาจจะสังเกตเห็นเจ้าหน้าที่ประจำสถานีหน้าใหม่ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี้ นั่นก็คือเจ้าเหยี่ยวแฮร์ริสอายุ 5 ปีที่มีชื่อว่าแพ็กแมนนั่นเองค่ะ เหยี่ยวแพ็กแมนประจำการอยู่บนที่สูงบริเวณสถานีเอลเซริโตเดลนอเตเพื่อคอยเฝ้าระวังตรวจตราความสงบเรียบร้อยบริเวณสถานีรถไฟ ไม่ใช่เพื่อคอยจับตาดูผู้ที่หลบเลี่ยงค่าโดยสาร หากแต่เป็นการเฝ้าระวังนกพิราบนะคะ ริกกี้ ออร์ทิส นักฝึกเหยี่ยวที่ Falcon Force ซึ่งเป็นผู้ดูแลเจ้าแพ็กแมน ออร์ทิสและแพ็กแมนร่วมกันออกตรวจตราสถานีรถไฟในช่วงฤดูร้อนปีนี้ และได้ทำสัญญากับ Bay Area Rapid Transit หรือ BART เพื่อคอยกันนกพิราบให้อยู่ในบริเวณอ่าว และปกป้องผู้สัญจรจากมูลของนกพิราบอีกด้วยค่ะ ออร์ทิสและแพ็กแมนจะออกเดินตรวจตราสถานีสัปดาห์ละ 3 วัน โดยจะเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการสำรวจที่ทางเข้าชั้นล่างสุด ก่อนจะขึ้นไปสำรวจบนชานชาลา คอยไล่นกพิราบที่อยู่ตามขื่อหรือบนนั่งร้านภายในสถานี ออร์ทิสสังเกตเห็นความแตกต่างอย่างมากเมื่อได้แพ็กแมนมาเป็นเพื่อนร่วมงานนะคะ และว่าตอนนี้มีนกพิราบที่สถานีเหลืออยู่น้อยกว่าครึ่งหนึ่ง หลังจากที่ออกตรวจตราด้วยกันมาได้1สัปดาห์แล้วค่ะ อย่างไรก็ตามออร์ทิสพยายามป้องกันไม่ให้แพ็กแมนกินนกพิราบหรือหนูในสถานี แต่เขาจะให้ขนมแทนเพื่อให้เพื่อนร่วมงานตัวนี้มีความสุขในการทำงานได้ตลอดทั้งวัน และในตอนนี้แพ็กแมนก็ได้รับความนิยมจากผู้ที่สัญจรด้วยรถไฟที่นี่อย่างมากค่ะ ไรเดอร์เบตานีแคมเบลผู้โดยสารวัย 43 ปี ถ่ายเซลฟี่กับออร์ทิสและแพ็กแมนเพื่อส่งให้ครอบครัวของเธอดูนะคะ แคมเบลเล่าว่าเธอมีครอบครัวอยู่ในแถบมิดเวสต์และทางใต้ของสหรัฐ ซึ่งพวกเขาคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างในนครซานฟรานซิสโกนั้นเป็นเรื่องแปลก และแนวคิดที่จะใช้นกเพื่อกำจัดนกจึงเป็นเรื่องตลกสำหรับพวกเขา ซึ่งตอนแรกเธอเองก็รู้สึกกลัวที่เห็นเหยี่ยวในสถานีรถไฟนะคะ แต่ตอนนี้เธอคิดว่าเรื่องนี้เป็นความคิดที่ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ ธัญพรสุนทรวงศ์ VOA ภาคภาษาไทย กรุงวอชิงตันค่ะ
ขอบคุณมากค่ะคุณธัญพรค่ะและที่จบไปคือข่าวสดสายตรงจากกรุงวอชิงตันวันนี้ดิฉันนิธิกาญจน์ กำลังวรรณและคุณรัตพลอ่อนสนิทสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Voice of America, Washington. Voice of America, Washington.
สวัสดีค่ะคุณนิติการคุณรัตพลค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณธีรรัตน์ค่ะ
ได้ยินดิฉันนะคะ
ได้ยินชัดเจนค่ะ
ค่ะหมายกำลังสนใจแพ็กแมนเหยี่ยวใช่ไหมคะเหยี่ยวที่จะคอยคุมพิราบต้องระวังไม่ให้ไปกินนกพิราบใช่ไหมมันแสดงว่ามันแอบกินอยู่ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็น่าจะเป็นจังหวะที่ออกตรวจตราแล้วก็อาจจะหิวก็เลยแวะกินไปบ้างเป็นระยะระยะนะคะแต่ว่าเพื่อนร่วมงานอย่างออทิสเขาก็ต้องคอยป้อนอาหารนะคะเพราะว่ากลัวว่าจะไปกินซะหมดค่ะ
อ๋อค่ะดิฉันก็นึกถึงเกมแพ็กแมนที่มันงับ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 ไปเรื่อยแล้วเราได้แต้มนี่นะคะแต่หวังว่าแพ็กแมนตัวนี้จะไม่ไปงับนกพิราบเนอะเพียงแต่ช่วยงานใช่ไหมคะเป็นเพื่อนร่วมงานตัวใหม่นะฟังแล้วก็น่ารักดี
ค่ะแล้วก็หน้าตาเขาก็ดูจะมีความซ่าแล้วก็น่าเอ็นดูไปในเวลาเดียวกันนะคะแต่ก็ถือว่าเป็นสีสันที่เกิดขึ้นในนครซานฟรานซิสโกนะคะสำหรับคนที่สัญจรโดย รถไฟฟ้านะคะ
ค่ะแล้วก็อีกเรื่องคือเรื่องการเรียนค่านิยมในการเรียนที่ไม่ต้องมีใบปริญญาแล้วแต่มีความรู้ที่ทันสมัยแล้วมีหลักฐานซะหน่อยเพื่อไปสมัครงานเป็นทางเลือกใช่ไหมคุณรัตพล
อืม ครับฟังดูก่อนเข้ารายการยังคุยเรื่องนี้กับคุณอิทธิการอยู่เลยว่าดีที่ว่าคนที่ไม่ต้องมีใบปริญญาที่นี่เนี่ยก็ไม่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีอะไร
ค่ะ ใช่